วันที่ 7 มกราคมนะคะถือว่าเป็นวันคริสต์มาสนะคะของชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์นะคะซึ่งมีข่าวดีจากทำเนียบเครมลินนะคะเพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงวัน 2 วันนี้ 36 ชั่วโมงเขาจะหยุดยิงนะคะแล้วก็หยุดทำสงครามกับยูเครนซึ่งต้องบอกว่า move นี้หรือว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยออกมาแถลงแบบนี้ก็ หลายคนก็บอกชื่นชมนะหยุดยิงสักประมาณ 36 ชั่วโมงแต่ว่าฝั่งตะวันตกนะคะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งยูเครนเขาบอกว่านี่เป็นแค่กลอุบายเท่านั้นไม่น่าจะเป็นความจริงใจของปูตินสักเท่าไหร่นะคะแต่เราก็ต้องอธิบายให้ฟังแล้วก็รายงานข่าวนี้เหมือนกันค่ะคือการที่จะหยุดยิงในยูเครนเป็นเวลา 36 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะของวันที่ 6 มกราคมตามเวลารัสเซียหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยคือ 16 นาฬิกานะคะจนถึงเที่ยงคืนวันเสาร์ตามเวลารัสเซียนะคะของวันที่ 7 มกราคมค่ะ หลังจากได้รับการร้องขอจากประมุข แห่งคริสตจักรออร์โธดอกซ์รัสเซียให้มีการหยุดยิงชั่วคราวเนื่องในวันคริสต์มาสของออร์โธดอกซ์ซึ่งตรงกับวันที่ 7 มกราคมนะคะและปูตินเนี่ยก็ยังขอให้ยูเครนนะคะหยุดยิงในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันเพื่อให้คริสตศาสนิกชนเนี่ยในพื้นที่ที่มีการสู้รบสามารถเฉลิมฉลองคริสต์มาสได้อย่างไรก็ตามนะคะประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยเขาได้อัดคลิปวิดีโอเลยตอบโต้นะคะท่าทีของปูตินว่าข้อเสนอเนี่ยนะคะเป็นข้อเสนอที่เป็นแค่กลอุบายเท่านั้น
ครับ
อย่างข้อเสนอหยุดยิงของรัสเซียเนี่ยที่ต้องการให้หยุดยั้งการรุกคืบของยูเครนในภูมิภาคดอนบาสและก็เพื่อส่งกองกำลังทหารและยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่เท่านั้นนี่ค่ะอันนี้คือทางยูเครนเขาบอกแบบนั้นนะคะ ด้านโจไบเดนค่ะก็ออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันบอกว่าข้อเสนอหยุดยิงของปูตินเนี่ยเป็นเพียงความพยายามในการแสวงหาออกซิเจนเพื่อต่อลมหายใจนะคะก็เป็นการตอบโต้วาทกรรมนะคะต่อท่าทีของปูตินที่เขาบอกว่าเขาจะหยุดยิงในช่วงนี้นะคะแต่ก็เราก็แอบ เข้าใจหรือคิดไปเหมือนกันว่าท่าทีของปูตินที่ให้มีการหยุดยิง 36 ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะมีความเชื่อนะคะเรื่องศาสนาคริสต์เนี่ย เป็นนิกายออร์โธดอกซ์นะเขาก็เลยจะหยุดยิงในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าไปหยุดยิงในช่วงวันที่
คือ ครับ
24 ธันวาคมซึ่งทางตะวันตกเนี่ยเขานับถือคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยอาจจะเป็นการยอมต่ออ่อนข้อให้กับตะวันตกหรือเปล่า
ครับคือช่วงการฉลองคริสต์มาสตามศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ของรัสเซียและก็ยูเครนนะครับปกติจะเป็นวันหยุดใหญ่ประจำปีคล้ายๆตรุษจีนของประเทศจีนก็จะมีการเดินทางกลับบ้านเกิดมีการเฉลิมฉลองที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่คือทางรัสเซียเขาก็เลยอยากใช้โอกาสนี้นะครับให้คนรัสเซียได้มีโอกาสผ่อนคลายรวมทั้งทหารรัสเซียและก็ทหารยูเครนด้วยแต่ว่าทางยูเครนก็กังวลว่าเอ๊ะจะมาหลอกฉันหรือเปล่าเพื่อให้ฉันหยุดยิงขณะเดียวกันเธอก็แอบเคลื่อนย้ายกำลังทหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ